ได้ว่ะ
ยืย
คัน
เขย่าจั่งซี้
คันแทงบ่ถึงใจข่อยเอาเบิดอะงานนี่
เขย่าจั่งซี้มันน่าสิมีสี่อยู่ตัวนี้
ฉันรับหมด
มันปีนมาถึงว่าบางหันมันคือสองสามสี่
คนสวยนี่คือนานมาตายแต่ว่าดีด่าเลย
หก
มีเสียเดีย
เอาหกยังวะ หกสามสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสองสาม
มีเสียเดียมีดีด่าเลยสมัย
อึ๊บ อืม
เต็งสามบ่
แม่น
สามก็น่ามา
หกสามสาม
เอาหกมาดูหกเท่าไหร่นะ
หกยี่สิบ
อันนี้เท่าไหร่
ยี่สิบ
สี่ต่ำอีก
ฮัลโหลบ่หนาตำเดี๋ยวเด้อ เอ้ย อันนี้ก็ หกสาม สี่ดำนี่
หกสามแม่นบ่
แม่น กักหกสามไปเลย
หาสี่น่าสิมีสี่ อ่ะเปิด
เขามาตึกซองเอาบ่
เดี๋ยวค่อยมา
อืมเอาไปเอา
หาสี่สอง
สี่สอง
มาอีกแล้วหาสี่สอง นี่
หกสาม
นะเปิด
หกสามสาม หกสามสาม
ซองจากตู้บ่
นี่แน
หาสี่
สี่ห้าหก
นี่แน่หาซี่กับของเจ้าอะยาหกสูงเต็ง
นี่แน่ยังเจ้าละโดนข่อย
โดนอะไรแล้วครับพี่น้องข่อยเอามาตั้น
คนนี้ที่หลุด
เด้
เจ้ละโดนข่อย
สีตำด้วยครับ
เจ้ละโดนข่อย
สีตำด้วยครับ
เจ้า มากาหกสามเนาะ
กักหกสามแมน
ก็บอกแน่นบ่ สิบสิบเอ็ดสองสามสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อย่างละหมื่นเนาะ
สองเด้สองเด้ย่างละสองเด้
อย่าง อย่างละสองหมื่น
แมน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ข่อยเสียเสียตัวนั้นเนาะ
เดี๋ยวเต็งหก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่นแมน
สี่หมื่นนี่เนี่ย
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะสี่หมื่น
เอาเนี่ยเต็งหกเลยเนี่ย
เต็งหกมา
เต็งหก อ่ะไปเต็งหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหกหมื่น
เต็งหกมา
เต็งสี่ค่ะ
สี่คุณถ่ายแล้ว
เต็งสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ข่อยเสียกาหกสาม
สิบเอ็ดสิบสองสามสี่
สี่หมื่น
สี่หมื่น
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
อ่ะสองหมื่น อ่ะ
มา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่หมื่น เบิดแล้วเด้อที่ข่อยเอามา
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
โอเค
ไอ้
เอ็ดสิบสองสามสี่
มีหกสูงมั้งของเจ้าที่แรก
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
บ่มี
บ่มีเนาะมีแต่
สี่หมื่น
แม่น
เต็งเนาะเต็ง
หนึ่งสอง
มีแต่เต็ง
ตัวเดียวเนาะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามกับเต็งหก ได้กินเป้านี่กินเป้านี
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหกหมื่นครบ
่โอ้สี่ห้าหกงามไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบของเจ้าติ
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบถือ
หัวกันยัก พระเอก ได้เงิน สุเทียยากนี่ติดเลยเด้อืมสุเทียนี่ติดแล้วเด้เด้
สองหมื่นจ่ายสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันก็ได้ของเรากินเป่ามันก็ได้กินเป่าเหล้านี่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กินเรื่อง กินฟรีๆเลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไปสี่หมื่น
นี่แน่
เอาฟรีได้ยังหนึ่งสองสามสี่
พระเอกได้สี่หาเด้
แปดเก้าสิบไป ได้ทุกคน คอยเสียผู้เดียว
เจ้ามือเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป ครบ
ง่าย
ออกสี่ห้าหกหก เป็นสัน
ไม่ต่ำ
โอ้เขย่าหนีต่ำเจ๊
ผิดนัดเลย
เจ๊เขย่าหนีต่ำมันวะ
บ่มาสิขยาวเอาสองกับหานี่แหละ
บ่โดนคอยเต็มเต็มดิ
มาสิสองกับหาสิมา เรียบร้อย
มาอีดีมาอีดีเพิ่นสิเขย่าเอาสองมากลาง
แต่บ่เอาเอาสี่ห้าหกนี่แหละ เสียสี่ห้าหก เอาสี่ห้าหก
เอาสองกับสาม
ต่ำ ห้าสามสองสอง สองแต่คนนี้สามสอง เอา
เปิด
เอาบ่
เอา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  มันหนามีสองหรอกแต่ว่านี่
เออ บ่ถึงกับบอกอย่ากุมโกะมักเขากล้องไหนเขาเห็นหน้าเจ้า
จะใส่ได้
อ่า อันนี้สองตำปะ
นะนี่สองตำมาไปใส่
สองตำ สองตำใส่หาตำ
อืม เอา
สอง
เอาบ่
เด่นได้หาสามสองแต่ว่า
หาต่ำ หาต่ำก็อันตราย สองสามสี่
ไปกินกินดิบไปบัดนี้ เพราะว่าข่อยสิเลี้ยง
ข่อยสิกินดิบ
นั่นเขายังบอกว่าสิกินดิบสบาย
แต่ถ้าเต็งสองบ่ฮะ
สองสาม ถือเต็งสอง
เท่านั้น
สองหมื่น
อืม
กักสองตำพร้อมดี กักสองตำอ่ะ
จะถือหรือว่าถือ
เจ้าเต็งเอียงที่ข่อยเอามากักสองตำอ่ะสองสามสี่ถือดินี่ สองหมื่นเนี่ย ข่อยเอามาจาก
สองสองตำบ่ได้กักเลยมีแต่ตดยาวกะเต็งสองซื่อๆ
คือสิบ่ได้กัก
บ่บ่บ่ได้กักใด
คือสิบ่ได้กักกักสองตำเต็งสองตดสองตำพร้อม
อืม
ที่เต็งเจ้าอะเจ้าเต็งหยังที่แรกข่อยเอามากักสองตำอ่ะ
เต็งห้า
เออเต็งหาข่อยมากักสองตำ
อ่ะ
เต็งห้าเต็งห้า
อันนี้สองสามสี่
ไปเออ
จ่ายเต็งสองมาสะก่อนสองหมื่น เป็นสี่หมื่นสี่หมื่นแล้วกักอีก
ยังมีมากเสยเนาะ
กักอีกสองหมื่นเป็นหกหมื่น มีอยู่เด้ ข่อยเอาเต็งหาแหละมากักสองตำเนี่ย เจ้ามาลงหาตำเบิดเลยสองปึก
สองปึ้มอยู่ห้าต่ำ
หนึ่งสองสามสี่
แต่ว่ากากสองต่ำหรือเปล่าบ่รู้
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อ่าบ่รู้จั่งใดข่อยเอามากักสองตำครับ
บ่แม่นเต็งสองบ่
เต็งสองก็มีอีก
เอาบ่
เอาบ่เอาอีหลีเด้อ
สามหมื่น
สามหมื่นแต่ว่าเอาบ่จัง
ถือแล้วแม่นอยู่ดอกเขาจำ เวลาจ่ายบ่ค่อยแม่นปานใด <laughs> เขาบอกว่าเวลาจ่ายเวลาเวลาจ่ายได้นี่นะจำแม่นนี่เถอะเด้อ
บ้า
เอฟ ซี
หกหมื่น
ก็ยัง
เขย่าเขย่าสิเจ ลงมาสูงเสยเนาะ แปงแป้งแป๊ก วันนี้แล้วมันสิมี
สี่บ่ได้
เต็งสอง เต็งสองสองเอี่ยว
เจ้ยสองเอียวนี่เอาเท่าไหร่เนี่ย
แปดเก้าสิบใบ สองเอี่ยวสองต่ำ
สองเอียวเอาอยู่หาสี่
เอาเดี๋ยวจังสิว่า
สี่สอง เต็งสองบ่เอาหรอก ขาดมาหาสี่สอง
สอง สองเอี่ยวสองต่ำ ต่ำเอี่ยว ต่ำเอี่ยว อันนี้เต็งต่ำ
เย็นบ่
ได้เรียนอยู่คือเก่าเลยตำเอียวเต็งตำแม่นบ่
อืม
อืม
ได้เรียนอยู่คือเก่า เปิด
วันทูคอชิลู
สิบสองไม่มีใครได้
โอ
โอ้
เจ๊ได้คนเดียว
บ่ถึกจักโตข้อย
เฮ็ดจังละเจ้เจ้าอ่ะ
หาก็บ่เต็ง
เฮ็ดจั่งใด
มักหาสี่สอง
เรียบร้อย
เลยบ่กล้าเอาเลยตัวนี้แม่นไปใส่พุ่น
เรียบร้อยติ
เต็งหานี่สิได้ลูกไป
โอ้เจ๊ กินแซ่บกินนัว
ว้าหกหาเอี่ยว
โอ้
คือบ่หาสี่เอี่ยวเจ๊
บ่ คนสิถือ
สองให้จักหน่อยก็บ่
หาสี่เอี่ยวข้อยโดนเต็มเต็มเลย
เจ้าสิเสียว่ะ
อัพต่ำเอี่ยวเต็งต่ำเว้ย
สูงเสือ
มันเขย่าหนีซะได้
ดูดูดู
เอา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 
เต็งหกต้นหก
โอ้หาคนสวยถูก
เต็งหกต้นหกสาม
นานมากเลย ขาดขานี่ ฉันขาดขา
เต็งหก ต้นหกสาม อยู่หกสูง ยื้อสามสองนี่มั้ย หกสี่
มาแล้วบ่น้อขาดขานี่
ไป
สามสองบ่ หกขาย
ฮะ
หกขายกลายเป็นห้านี่ด
ขาดขานี่มาเร็วๆหน่อย
ิ
ป้ายังกำลังแข่งตัว
สูงเอาสูง
โอเค
เอาเอาไป
เร็วๆ
เปิด
นี่ เอาไปเอาไปเต็งต่ำนะเต็งต่ำอันนี้
เอ๊ะฟัง
อันนี้เอาไปผ้าแดง
เต็งตำพาแดงเอาบ่
อืม
อยู่คือเก่าอยู่คือเก่าได้เด่น เต็งตามผ้าแดงบ่
อืม
เอาง่าย เต็งตามน่ะไปกักหกตามซะ เอออยู่คือเก่าละ
เอาไป
บ่ต้องขยับ
เอา ตานี้ยกให้เปิดเลย
อยู่คือเก่าได้เล่น ได้เล่นสิเปิดเอานะ
บ่ข่อยจะไปนั่นซะบ่
ดังแก๊ก จะเอายังได้เทื่อแท้
ไปไปเอาซะ อย่าเอาอยู่ เพราะว่าจังนั้นก็บ่อยู่หก
เอาเอาก็เอา เจ้าสิเอาไปใส่
บ่เป็นบ้าที่เปิดเดี๋ยวสิมาเอา
เจ้าสิเอาไปใส่ เปิดขึ้นเห็นเอียวก่อนเลยเอียวแล้วเนี่ย
เปิด นั่นขาแดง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 
แดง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 เอียวแล้วเอียวแล้วเอียวแล้ว หกสามเอียวโอ้นี่แน่นี่แน่
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
โดนเลยข่อย
นี่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนั้นเอาไปหกคือเขา
หกคือเก่า
อันนี้นี่ผ้าแดงเนี่ยเอาจำแนกให้นะมันได้เท่าไหร่
คุณบ่าเอามากักนี่ก็สิคืออยู่เลยเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้คือเก่าไปกากใส่ก็ได้
โอ้กระไรคือเขา
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คือเก่า
เต็งสามครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า สิบห้าใบ
โอเครู้เรื่อง ตำเอียวสิบห้าใบ
ตัวนี้ก็กิน ตัวนี้ถือตัวนี้
อืมอืม
อันนี้ก็จ่าย แสดงว่าเสียที่สันบัน
ที่แรกเกี่ยวเต็งอย่างนี้
เต็งสาม
สิบเอ็ดใบ
โมเมนต์มันมีเต็งอย่างไรนี่
เต็งสามกับเต็งเต็งหาหมื่นหนึ่งเต็งสามสองหมื่น
เต็งหา เจ้าไปเต็งต่ำบ่ได้เด้อ
สามสิบเอ็ดใบของไผเต็งหก
ของข่อยนี่ล่ะ
ของเพื่อนนั่นแหละเพราะว่า
สามสิบเอ็ดใบ
หนึ่ง
เออของข่อยมันมีสิบเอ็ดใบติดหา
มัน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยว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 
อันนี้เอาไว้ต่างหาก อันนี้สามหมื่น
หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ่ะสี่หมื่นหาตำเอียวสี่หมื่นหา
ตำเอียว
อันนี้สองหมื่น สามสี่ห้าหกเจ็ดหมื่น เต็งหกกับ เต็งหกกับกับ
อันนี้
เต็งกับตัวเจ็ดหมื่น
เต็งสามเนาะเต็งสาม
เต็งสามสองหมื่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่นอันนี้สามหมื่น สี่หมื่นอ่ะครบไป
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ผ้า ผ้าแดงว่าไดเนาะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ได้บ่
ได้ไปแล้วเด้สี่หมื่นห้า
สิบ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่น
ได้แค่สี่หมื่นห้าแหละ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันบ่มีเด้แดงตัวสี่นี่บ่มีเด้
นี่สามหมื่นสี่หมื่นได้สี่หมื่นหาได้แต่ตามเดียว
ใส่ตำเอียวซะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อหย่างเจ้าจะมาจำแนกให้ข่อยหยังพี่ข่อยได้หกสามพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหมื่น
สี่หมื่นห้าข่อยกระจายไปเลยเด้กระเต็งสามกระจายไปเลยเด้เจ้าได้แค่นั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาไป
อันเต็งหกมาเต็งต่ำนั่นเจ้าบ่ได้บ่เสีย
ครบแล้ว บอกเขาบอกสูตรฟังซื้อเขาว่ามันมีสิบห้าใบ
สิบห้าใบกระจายสี่หมื่นห้านี่เด้
นั่นแหละ แค่นั้นเพราะว่ามันมีแดงสี่แต่เลขเดียว อืม เอา ไปซะเจ้าไป ไพ่แต่งมาหากว่า ค้าใหม่บ่
เต็งห้า
กลางแปง เดี๋ยวหก
ห้าเอียว
หกหกหก
ห้าสาม
ตอนมันหกกันบ่
ห้าสาม ห้าสอง วิ่งหาอย่างเดียวกัน หกสี่เต็งหก สองหมื่นบ่
แม่น
หกสี่หมื่นหนึ่งเนาะ
สิบแม่น หกสี่เอียวมันจะมันจะขึ้นสูงมันจะลงต่ำบ่ เอาเหรียญต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ต่ำหกต่ำนี่ บ่ไปดอกสิบเอ็ด
เจ๊ฟัง หกต่ำหกเอียวสี่เอียวมาอยู่ต่ำสองเลย เอาสามคันนะ
นี่นี่นี่
อืมอยู่ต่ำสอง
สามสอง
ฮะเอาวะ
บ่มันกำกึ่งไหม
บ่เอามันบ่
มันสิสิบเอ็ดถึงมันสิ
เดี๋ยวกูสิย้านเอิ้นซ้ำนี่ ข่อยนี่สิเอาอยู่ตอนนี้ของอยากจับมัน
ห้า
ขี้ลืมเป็น
ห้าสามถือของข่อยตัวหนึ่งแล้วห้าสามสามโอ
โอ้ย
สิบเอ็ด
้ยสิบเอ็ดไฮโล
เรียบร้อยนะคะ
ว่าว่าหกสี่เอียวก็บ่ไปสิว่าบ่ไปสิบเอ็ด
มันที่เจ้าจะจับไป ของข่อยเนี่ยมันได้เด้กัก
เออเต็งหา ห้าสอง
โหลดเขี้ยวโหลดเจ้าครับคุณพระอะ
หกต่ำ หกเดียว
เต็งห้า
เต็งห้า เอา
นี่อันนี้เพิ่นเอาไปพุ่นเบิดแล้วนี่สามข้า
สาม
กินรถมาถือหรอก
นพุ่น
ไม่ไพ่ถือหรอกเพราะว่า มันออกสิบเอ็ด ตัวนี้เสียตัวนี้ก็เสีย
อืมบ่มีไผถือหรอก แต่ว่าจ่าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่น
สองหมื่น
โอ้ย
สาม
ว่าใจกันหนักอยู่เด้เนาะเนาะ
สี่ ห้า หกเจ็ดหมื่นอีกกินอยู่แต่เหล้านี่ล่ะ
ใครใครตัวบ่มาหาสามเอียวหาสามสอง
กินน้ำข่อยดิ
เอาไป
แฮงเต็ม
สิจ่ายเจ็ดหมื่น
สามสาม
โอ้คนเขย่าดีเนาะ เกือบบ่ถือข่อย
ทำผู้เดียวเลยคุณป้า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
เกือบ เกือบข่อยคันบ่มีหานี่เรียบร้อยเลย
แปดเก้าสิบห้า
ออกตามมาก็บ่ได้เงินข่อย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหก
เทื่อหน้านี่เขย่าให้ออกตามเลยเจ๊
โอ้จะออกซ้ำนี่กูก็สิจ่ายได้ จะยังสิมาเอาตัวนั้นเอาตัวนี้อีกอยู่
ยัง
จะมาให้ฉันเกิดหรือ
สี่สี่อันพอดี โอ้
ข้อยต้องไปเกาหลีจักปีหนึ่งแล้วมั้งออกไฮโล
โอ้ป่านนี้ก็ยังลงบ่ถึกอยู่เจ้าสิไปเกาหลีเจ้าไปเฮ็ดหยัง
ไปหาเฮ็ดงาน
เรียนบ่
ไป
ไปเรียนเขย่าบ่
ไปหาเฮ็ดงานออกจากไฮโลนี่
บ่
นี่ไฮโลไป
นึกว่า นึกว่าไปเรียนเขย่า
อยู่กับไฮโลได้
ไปเก็บผักกาดบ่ ไปเก็บไปกินกิมจิบ่
ไปเก็บประกาศ เขาบอกว่ามื้อนี้คันฝนตกฟ้าออก หรือว่าฝนตกหรือว่า หิมะลง เจ้าก็ต้องไปได้ ถ้าจะบ่ไปคนอื่นไปหลายหมื่นมากเขาบ่จ้างซ้ำ <laughs> ไปยังมีเงินค่าเครื่องกลับ
หกสูงเต็งหกพอ
นี่แหละอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเวลา
เต็งห้าสามบ่
เครื่องบินตก แต่ว่าข้อยไปเมื่ออันนั้นก็ขี่เครื่องบินข้อยย้านนะชั่วโมงหนึ่งข้อยว่าข้อยนั่ง
มักสี่สามนะ
ห้าชั่วโมง
อืมสี่น้ำมีอยู่ อืมสี่สาม ไปอยู่หาสี่ดีกว่า หาสี่
ต่ำ สูง สี่สาม
สี่ต่ำบ่
อืม
อืม
บ่ได้กินเงินก่อนนี่อ่ะเอาใส่ไหม
เต็งห้าเต็งหกเนี่ยเอาไปกักสามตำ
อืม ห้าสี่หกสี่หกสูง
อันนี้ ห้าสี่หกสี่เออนี่
เอาไปใส่ใส่
ตำเอียว ได้ไหม
ได้เลย
เอาแต่ตัวกักสามตำนะไปกักหกหาคือเอา
สองอันนี้แล้วกักสามตำ
เออ
อืม ตัวนี้เอาไปใส่ตามยาเบิดบ่
ไปกัก
แม่น
โอเค
กักหกหา
อืมตอนนี้มันอยู่เก้าหกห้านะ
อืมก็อายุคือเก่าอะไรซ้ำเต็งหาเต็งหกหั่นแหละ
อืม อืม ทำที่หาเต็มหูไปเปิด
เอิร์ด
นี่เอี่ยวก็ได้เลยเงินนะ
สามสี่เอียวเด้อ
เออ ตุยลุย
อี
นี่เจ้าโดน
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเต็งหา
เต็งหาสองหน่วยเด้อ
เก้าหกห้า
สอมดอก
สอง
เจ
สองตัวเดียว
โอ้คนเขย่าเอาแต่สิบเอ็ดไหมเอาแต่สิบเอ็ดมากินดีๆนะ
สิบเอ็ดก็ยังเสียเงินอยู่คือเก่า
อ่าติโต
สองหมื่นสองหมื่นสี่หก
สี่หมื่น
สอมมาอีกสองหมื่นเจเจ้า
อืม
ปัญญาสายันสอมมา
หกหมื่น หกหมื่น
หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คนเล่นไฮโลอย่างนี่สองสามอันแล้วนี่
แปดเก้าสิบไป
ห่วย
จะได้กำไรอยู่ดอกหวน
หกหมื่นจ้ะ
แถมมาจับของ
มันเขย่าดีขนาดเลยเจ
เจ้าขาวเนาะจะไปอยู่เกาหลี ไปอยู่เก่าเก่าเก่า
สามหมื่น หกหมื่น
โอเค
เรียบร้อย
เออจังซี่ได้ไหมได้ทุนคืนแล้วก็สิเมื่อเลยบัด
ไม่